ต้อนรับสู่ EP ที่ 20 นะคะของนะคะการแกะรอยหนังสือวิทยาศาสตร์แห่งความมั่งคั่ง นะคะมากับสัญลักษณ์นะสัญลักษณ์ของแสงสีนะคะมากมายนะคะในส่วนของตรงนี้ทุกอย่างเป็นเรื่องราวของวิทยาศาสตร์และเรากำลังสู่นะคะวิทยาศาสตร์แห่งความมั่งคั่งที่เป็นความประสงค์นะคะที่สำคัญสำหรับมนุษย์ทุกคนที่ต้องการความมั่งคั่งและเติบโตและความสุขในชีวิตนะคะวันนี้นะคะหยิบยกตรงมาที่ว่านะคะมนุษย์นะคะจะพัฒนานะคะในเรื่องราวของชีวิตทั้งด้านร่างกายนะคะจิตใจและจิตวิญญาณได้จำเป็นที่จะต้องมีเงินเพียงพอโอเคไหมคะเพราะว่าในเรื่องราวของชีวิตเนี่ยนะคะมันจะต้องมีในเรื่องราวของการนะคะคิดสร้างสรรค์และการคิดสร้างสรรค์อะไรบางอย่างนั้นมันจำเป็นต้องใช้เครื่องมือดังนั้นความจำเป็นที่คุณจะต้องมีนะคะจำนวนเงินเพียงพอในการที่จะไปซื้อเครื่องมือนะคะในการที่จะมาสร้างสรรค์ผลงานในแต่ละโมเมนต์ของชีวิตนั้นมันจึงต้องใช้เงินนะคะดังนั้นนะคะวิธีการที่เราจำเป็นที่จะต้องรวยจึงนะคะเป็นวิธีการที่คลาสสิกและทุกคนต้องเรียนรู้วิธีการที่จะสร้างชีวิตอย่างมั่งคั่งเหลือเฟือนะคะหนังสือวิทยาศาสตร์แห่งความมั่งคั่งมันมี ถ้อยคำนะคะมีถ้อยคำที่มีพลังแล้วก็มีนะคะเรื่องราวที่น่าติดตามนะคะติดตามแล้วก็เป็น บทความในหนังสือที่มีเสน่ห์มากๆนะคะเมนทอร์จีจี้ก็หลงไหลหนังสือเล่มนี้นะคะ หยิบยกนะคะหัวข้อมา หยิบยกหัวข้อมาคือมีนะคะบรรยายในรายละเอียดของหนังสือของท่านวอลเลซ จี วอตเทนหรือหนังสือที่ชื่อว่า The Science of Getting Rich นะคะแต่หลังจากนั้นนะเมนทอร์จีจี้ก็นำในเรื่องของความรู้นะคะ ชุดใหม่กับประสบการณ์ในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะคะหลังจากที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ เอาเข้ามานะคะมาตีมาเขาเรียกว่าเอามานะคะผสมผสานเพื่อจะประกอบคำยืนยันว่าภาษาของท่านวอลเลซ จี วัตเทิลที่นะคะมอบให้กับโลกใบนี้เนี่ยมันทรงคุณค่ามากและเราสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ของเราได้นะคะโดยเฉพาะยุคปัจจุบันนี้นะคะเป็นยุคเทคโนโลยีที่เบ่งบานมากนะคะแม้กระทั่งองค์การนาซาก็เตรียมในเรื่องราวของเราเตรียมเรื่องราวให้มนุษยชาติเนี่ยได้มีประสบการณ์นะคะเหนือนอกอวกาศนั่นก็คือมีโรงแรมนอกอวกาศให้สำหรับนะคะผู้ที่มีจำนวนเงินเพียงพอที่จะซื้อประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตตนเองนะคะพร้อมกันนั้นค่ะนะตอนนี้ในองค์การนาซาก็มีการเตรียมนะคะมีการห้องแลบห้องวิจัยในการที่ฝึกนะคะฝึกสำหรับผู้ที่ ต้องการใช้กายภาพนะคะสำหรับในนะคะชั้นบรรยากาศที่ไร้นะคะไร้ซึ่งแรงโน้มถ่วงนะคะคือโลกเราเนี่ยจะมีกฎ กฎหนึ่งที่ใช้กับพวกเราทุกคนนะคะทั้งคนสัตว์สิ่งของทั้งหมดที่อยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้ไม่มีใครลอยเหนือพื้นดินได้เพราะมีเรื่องของกฎแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะก็คือทุกคนเดินอยู่บนดินนะคะไม่มีใครลอยตัวเหนือพื้นดินนะคะยกเว้นว่าจะมี ฌานเดี๋ยวค่อยว่ากันนะใครที่มีแบบว่าในเรื่องของพัฒนาจิตจนกระทั่งนะคะได้รับฌานที่สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้อันนั้นถ้าเกิดใครทำได้ก็นะคะกดหนึ่งแล้วก็แนะนำเมนทอร์จีจี้หน่อยก็อยากจะไปเรียนรู้แล้วก็ อยากจะถามเรื่องประสบการณ์ในการที่ประสบความสำเร็จในด้านฌานแบบนั้นนะคะ เราต้องเข้าใจว่าพุทธกาลเนี่ยก็จะมีเรื่องเล่าของผู้ที่นะคะประสบความสำเร็จและได้ฌานนะคะก็สามารถที่จะมีปาฏิหาริย์แบบนั้นได้อันนั้นเราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องเคารพในเรื่องของความรู้ของบรรพชนของเรานะคะส่วนในเรื่องของความรู้ชุดใหม่ของเราเนี่ยก็ผสมผสานกับบรรพชนที่ท่านนะคะรักเราจึงได้เพียรพยายามนะคะเก็บข้อมูลดีๆมาให้พวกเราถึงวาระของพวกเรา ที่เรียนรู้ผสมผสานกับภูมิปัญญาดั้งเดิมมาใส่กับนะคะในยุคของเราตรงนี้เพื่อที่จะนำเป็นข้อมูลส่งมอบให้กับลูกหลานและเยาวชนรุ่นต่อไปดังนั้นนะคะในเพจ eBook Tourist นะคะจึงนำบทความดีๆจากหนังสือวิทยาศาสตร์แห่งความมั่งคั่งมานะคะมาเพื่อที่จะแกะรอยให้ทุกคนได้รู้จักหนังสือเล่มนี้มากเข้ามากนักมากเข้ามากก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านวอลเลซ ดีวัตเทิลนะก็เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้ท่านนะคะที่ท่านได้มอบสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้และวันนี้นะคะเราแต่ละคนนะคะได้ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อส่งมอบสิ่งดีๆให้กับโลกแล้วหรือยังคะฝากไว้ให้คิดนะคะเพราะว่าทุกวันนี้การจะทำอะไรเกี่ยวกับชีวิตของเรานะคะเราแค่ใช้แค่เพียงว่าเกิดมานะคะแล้วก็ใช้ชีวิตให้หมดมันหมดวาระเท่านั้นไม่ใช่แล้วนะคะแต่เป็นเรื่องของการที่จะได้ส่งมอบเรื่องราวดีๆที่เราได้จากโลกใบนี้นะคะแล้วก็ส่งคืนพลังงานดีๆเพื่อช่วยนะคะจรรโลงโลกให้โลกเกิดความสุขและสันติจากพลังงานดีๆที่เราส่งมอบให้กับโลกนั่นเองค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะรับชมและรับฟังฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพราะว่าเรากำลังจะพัฒนาเรื่องทุกอย่างบนโลกออนไลน์ให้ทุกคนได้ประโยชน์สูงสุดจากการได้เข้ามาชมค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ